สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สิพามาชมอุทยาน พระนาดูนทะลุมิติกันครับพี่น้อง มาเลยครับเด้อ มาครับมาตามไปดูกันครับ
คุณพ่อคุณแม่ได้รับบัตรแล้ววันนี้บัตรมีเลขนะคะวันนี้บัตรคุณแม่ทุกท่านคุณพ่อคุณแม่จะมีเลขทุกบัตรนะคะหางบัตรให้นำมาจุ่มรับเลขมงคลได้นะคะ เชิญเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ หางบัตรอันนี้ เข้าทางไหนเอ่ยทางไหนคะทางนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมคะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะไปรุ่นเอาเลขนะคะไปจุ่มในน้ำนะคะ น้ำที่ให้ท่านจุ่มในอ่างข้างหลังนี่นะคะในอ่างด้านหลังนี้นะคะสำหรับจุ่มน้ำรับเลขมงคลป้ายเพชรนี่แล้วค่ะซึ่งวันนี้จะมีนะคะวันนี้จะมีงานวิ่งนะคะมูลรันมหัศจรรย์พระถามนะคะ ค่ะเรียนเชิญได้เลยนะคะทุกท่านค่ะ
ที่เขามาชมภายในกันครับพี่น้อง
ค่ะยังยินดีต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะคุณแม่ค่ะทุกท่านเลยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะ นี่ก็ยังจะหลายหลายเนาะค่ะทุกท่าน จุ่มเห็นบอเห็นบอนอค่ะคุณแม่ จุ่มปุ๊บแล้วก็สังเกตเลยนะคะจับตรง QR คุณพ่อ นี่คุณพ่อเห็นแล้วค่ะคุณพ่อมือออก จุ่มแล้วก็สังเกต
ร่มรื่นดีครับพี่น้อง อุทยานพระนาดูนนะครับ อันนี้ก็สิมี รูป
คุณแม่เบิ้งในน้ำเลยนะคะ
พระครับที่เพิ่นเห็นในกุ
จุ่มแล้วเบิ้งในน้ำเลยอย่าเพิ่งเอาออกนะคะจุ่มแล้วเอาออกก็สิว่าเห็นมันนี่ถ้าจุ่มโดนก็เห็นอันนี้ของคุณแม่661นี่ยังกับว่าหันไปเบิ้งด้วยกัน
พระนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังพากันเอาบัตรนะครับ อันนี้ค่าผ่านมาเบิ่งนี่20 บาทครับแล้วเพิ่นก็สิให้บัตรนะครับ ไปจุ่มน้ำเบิ่งตัวเลขกันครับพี่น้องตัวเลข นำโชคครับ
นี่ตามมาตัวเลขจะออกแล้วค่ะ เป็นตัวไหนน้องคุณแม่ ได้แล้วค่ะ
ไปรุ่นโชคนะครับไปรุ่นโชค 079 ว่าท่านครับพี่น้อง
เห็นยังสิบ่เห็น บ่กันยกขึ้นบ่เห็น
โอ้เพิ่นเฮ็ดงามหลายครับพี่น้อง แต่มาด้วยครับ พระธาตุนาดูนอันนี้เป็นอุทยานพระนาดูนท่านครับ หลายหลายแนวเบิงครับพี่น้อง อันนี้ ปางนาคปลกกันครับพี่น้อง ว่าหันนี้แดดเปรี้ยงเปรี้ยงอยู่ครับ บัดนี้ แดด บ่มีครับบด นี่สิพามาย่างเบิ่งนะครับ เป็นเฮ็ด ประติมากรรมพี่น้อง เฮ็ดพระ เป็นรูปอันพระปางต่างๆครับ มีต้นไม้นะครับ แล้วก็ ที่มี
เรียนเชิญนะคะ
เขาเรียกว่าอิหยังครับ
ทุกท่านนะคะ เข้าสู่สวนพุทธศิลป์อุทยานพระ
หม้อข้าวหม้อแกงลิงยักษ์บ่ครับ
ทุกท่านนะคะ
ใหญ่ๆพี่น้อง
เชิญมาร่วมบุญร่วมชมกันได้ทุกท่านเลยค่ะ
โอ้เป็นเฮ็ด น่าเบิ่งดีครับพี่น้อง งามงามงาม งามครับงาม คนหลายแท้ครับมื้อนี้เนาะเป็นวันเสาร์นำครับพี่น้อง นี่ละอองน้ำโปรยมานะครับ โอ้พี่น้องเอ้ย ย่างหมดมือกับบ่เบื่อครับ แต่เบิ่งครับพี่น้องเอ้ยงามหลายครับ มีพระ ต่างต่างๆนะครับพี่น้อง เป็นหินทรายป่ะครับนี่ เป็นเห็ดนะครับ งามครับงามพี่น้อง จัดต้นไม้ได้งามครับพี่น้อง อันเป็นแม่น้ำตก อุทยานพระนาดูนพี่น้อง เป็นน้ำตกครับ เป็นจัดนะครับ โอ้ งามหลายพี่น้อง ผู้ใดมีโอกาสจะเลื่อนนะครับเด้อ มาเที่ยวชมนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ พระธาตุนาดูนนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นสวนนะครับ อุทยานครับ อุทยานพระนาดูนนะครับพี่น้อง คนก็ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายคลิปกันครับ อันนี้มันป่าเตยด้วยครับ มันปลูกเตยไว้ ด้านหลังนะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับพี่น้อง มีการปลูกนะครับ ต้นไม้นะครับ น่าชื่นชมนะครับ น่าชมนะครับ บรรยากาศ ย่างหมดมื้อก็ได้พี่น้องครับ บรรยากาศดีครับ ร่มรื่นครับ นี่เป็นเฮ็ดประติมากรรมต่างๆ ครับพี่น้อง มีอีกมุมหนึ่งครับพี่น้อง ครับ โอ้ ร่มรื่นพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง พ่อใหญ่นุก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ซะก่อนเนาะ มันสิยาวโพดนะครับเนาะ ผู้ใดมีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวด้วยครับเด้อ พระธาตุนาดูนนะครับ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง
สองยายเลยเขารอดทำเมื่อนั้นน่ะ